โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AM Riding คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจาก คลิปก่อนนะครับที่รีวิวรถของพี่เต้ครับเป็น CBR 300 ชุดล่าง 650 หน้าหลังเลยผมจะมาเปรียบเทียบ ระหว่างตอนที่แต่งกับยังไม่แต่งต่างกันเยอะไหม เดี๋ยวลองมาดูจากมุมด้านหน้านะครับ อันนี้ผมจอดตรงมากไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกะกะถนนเขา <laughs> ก็เลยเฉียงๆหน่อย มองจากด้านหน้าเนี่ย อันนี้คือเป็นยาง120
ใช่
ยางหน้า120ก็จะเต็มขึ้นมาหน่อย ลองดูนะครับ มองจากข้างหน้าของพี่เขาจะเป็นชุดหน้า650มันจะดูแน่นกว่าเพราะโช้คมันก็บอกใหญ่กว่าด้วยเนาะ
ใช่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเยอะมาก
แต่ถ้าเป็นแบบเดิมก็จะประมาณนี้ ครับมันจะเรียวๆหน่อย นี่ เล็กๆรถตำรวจอ่ะ
<laughs> ตำรวจตำรวจ
อันเนี้ยลืมไปเลยว่าเป็นรถตำรวจ
<laughs>
มันกลิ่นไอของรถตำรวจมันหายไปแล้วอ่ะ มองด้านข้าง นะครับมองด้านหน้าด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เลย เต็มๆ ดิสคู่ ของเดิมก็จะ เล็กๆหน่อย แต่อันนี้ผมโหลดลงนิ้วหนึ่งนะนิ้วกว่ามันอาจจะดูแบบ ชิดๆกันเต็มๆนิดนึง แต่ดูยังไงอันนี้ก็จะแน่นกว่านะครับผม นี่ แล้วก็ ช่วงท้าย สังเกตว่า ท้ายของรถพี่เต้เนี่ย สวิงอาร์มหลังอ่ะมันจะยาวกว่าของเดิมนะครับ ยาวกว่าของเดิมก็คือจุดศูนย์กลางล้ออ่ะแทบจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกับไฟท้ายเลย
อ่า
ยื่นออกไปเยอะมาก แล้วก็ท้ายจะเชิดขึ้นนะครับ เชิดแบบกำลังดีอ่ะสวยอ่ะ ยางหลังนี่ล้นยื่นออกไปเลยท้ายเลยนะ
ยื่นไปเลยครับ
ดีดกระจาย
โหยันคนขับ
<laughs> ดีดเข้ามาตรง
ถามเลย
<laughs> ย้อยใส่หัว แต่ถ้าเป็นของเดิม อันนี้ผมท่อเดิมนะอาจจะดูบัง0-100นึงแต่ว่าสังเกตว่าจุดศูนย์กลางของเพลาหลังเนี่ย มันจะอยู่ข้างในกว่า นะครับมันจะอยู่ข้างในกว่าไฟท้ายนะแต่ของพี่เต้เนี่ยจุดศูนย์กลางล้อเนี่ยจะยื่นออกมาตรงนี้เลย ยื่นออกมาตรงกับไฟท้ายเลยนะครับ คือรถมันเปลี่ยนไปเลยอะอารมณ์ก็เปลี่ยนไป
ใช่ครับ
มองไกลๆก็โอ้ตัวพันอะไม่ขี้เหร่อะ เหมือนซื้อมา 3-4 แสนอะ
<laughs> ตอนนี้ก็
ทำให้
น่าจะเกือบเกือบแสนแล้ว
ใช่ทำ
แต่งนะ <laughs> เพราะว่าแต่งก็น่าจะแสน
<laughs> คือทำให้ผมเนี่ยอยากจะทำบ้างเลยอะ ตอนที่เห็นพี่เขาทำในกลุ่มเนี่ยผมก็ชอบว่านะ แล้วมันปลุกกิเลสในตัวเราขึ้นมาว่าเฮ้ยอยากทำบ้างว่ะอยากได้ว่ะ แต่เราไปไล่ดูราคาดูว่ามันก็สูงพอควรอยู่ คือก็ต้องมีงบในระดับหนึ่งนะพี่
ใช่ครับมี ต้องงบเหลือๆหน่อย
นี่คือพี่เจเขาก็มีกองทุนด้วยแหละ <laughs> มีทุนเก็บเงินซะหน่อย
ใช่
แต่การแปลงเนี่ยก็มันก็มีข้อควรระวังหลายอย่างคือเราต้อง เน้นของแท้
ใช่ครับเน้นของแท้
จะจบกว่า
จบกว่าเทียมเยอะ
คือราคาก็สูงหน่อยกว่าเทียมแต่ก็มัน
มันจบ
ไม่จุกจิกอ่ะ
ใช่ครับมันจบเลย
มิติตัวรถนะครับฝั่งนี้ เต็ม ของผมก็จะเตี้ยๆเนี่ยรถตำรวจ ของผมนี่ยังได้อารมณ์ของรถตำรวจอยู่เลย <laughs> แต่พอมาดูคันนี้คือมันจะเป็น มันเป็นอารมณ์ของสปอร์ต double R ไปเลยอะ ซึ่ง CBR300 เนี่ย ตัว fairing กับตัวรถอะ มันให้มาดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แค่ว่าช่วงล่างอะมันจะยังดูแบบเป็นรถเกรดแบบ
มันดีอยู่แล้ว อ่า รถเกรดต่ำๆหน่อย
เกรดต่ำๆหน่อยเป็นรถแบบว่ารถ
รถ
คือสไตล์การออกแบบของเขาอ่ะมันเป็นยุคเก่า
ใช่ครับ
มันเก่าแล้ว
ยังเก่าอยู่
แต่พอพี่เอาช่วงล่างของ 650R ที่เป็นยุคใหม่เนี่ย มาใส่กับตัวถังรถของ CBR300 ที่เป็นยุคเก่าเนี่ยเฮ้ยมันลงตัว โอเค ก็ ลืมดูให้ดูท้ายนะครับผม โอ้ท้ายพี่แม่งโคตรใหญ่อ่ะ แน่นตึ๊บอ่ะ แต่ถ้าเป็นท้ายเดิม นี่ขนาดผมใส่ยาง150แล้วเนี่ย
นะ อันนี้ของผม น่าจะ180
<laughs> ก็ต่างกันครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปรียบเทียบนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับให้ดูมิติรถคร่าวๆ ขอบคุณมากครับ